ข้าวของเพิ่นพี่น้องอันที่เพิ่นจ่าวมานี่เนี่ย เนาะ เหลือแต่เท่านี้ เนาะ ข้าวมื้อนี้เหลือแต่เท่านี้พี่น้องนี่ โอเคนะท่านผู้ชมมาต่อกันที่ครอบครัวที่สองของมื้อนี้เนาะก็คือเป็นครอบครัวของทางแม่เฒ่าอ่อน เฮาก็ได้ขนเครื่องจำนวนหนึ่งขึ้นไปแล้วแหละเนาะเพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ยังอีกเป็นเที่ยวสุดท้ายเนาะความจริงก็เอาขึ้นไปฮอตเทิงหั่นแหละหน่อยนึงนางเพิ่นเป็นคนแบกขึ้นไปนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันมาถ่ายนี่คืออยากถ่ายกับท่านผู้ชมได้เห็นนำกันซื่อๆเนาะนี่ จากจุดที่ว่ารถเฮาเมื่อหาอัน เฮือนของแม่เฒ่าอ่อนเนาะพี่น้อง เนาะอยากถ่ายกับท่านผู้ชมเบิ่ง มันทางรถไปบ่ฮอดนะพี่น้อง ก็เลยว่าต้องได้แบกไปเอา นี่นะ จุดที่นางเพิ่นแบกเข่ามาฮอดแล้วก็คิดได้ว่าเฮาควรจะถ่ายคลิป <laughs> เนาะ ก็เลยว่าหยุดแล้วก็ถ่ายก่อน โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาฮอดที่เฮือนของทางแม่เฒ่าอ่อนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่แม่เฒ่าเพิ่นก็ยืนท่าอยู่นี่ละเฮาก็เข้าไปลมน้ำเพิ่นละหน่อยนึง สบายเลอะเด้
เออสบาย
สบายเลอะเนาะนี่หลังนี้ตัวนี้ก็คือเป็นเฮือนของแม่เฒ่าอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่
สบาย
ก็หลังน้อยๆพี่น้องเนาะ นี่แหละ
ใส่อยู่
นะพอแต่ว่าอยู่ได้พอบังแดดบังฝน บ่ได้ดอกเนาะบังแดดบังฝนบังแดดนี่อาจสิได้อยู่พี่น้องแต่ว่าบังฝนนี่ ยากเนาะ นี่แหละ เสาเฮือนของเพิ่นก็เอาตัวนี้มาค้ำไว้ยันมันสิล่มเนาะ ค้ำไว้พี่น้อง คนลำบากก็ลำบากแถวว่านะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ดิ้นรนเนาะพี่น้องนี่ อายุเพิ่นก็หลายแล้วเนาะ70 80แล้วแต่ว่านี่เฮือนของเพิ่น มันฝนสาดแล้วมันเปียกนะเพิ่นก็ยังเอา พยางเอานั้นมาบังพอที่ว่าให้มันช่วยบังแดดบังฝนได้ในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ความจริงกับมื้อนั้นก็ได้ถ่ายให้เบิ่งไว้แล้วแหละ คร่าวๆแต่มื้อนั้นหันถ่ายบ่อยากเห็นบ่อยากคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายให้เห็นกันทุกมุมเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วปนแบบยอ
นี่ เนาะ คือ เป็นคือจังขี้เหยื่อนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า มันบ่แม่นขี้เหยื่อตอนนี้มีประโยชน์เนาะพี่น้องช่วยบังแดดบังฝนได้เนาะ ก็สิประมาณนี้ท่านผู้ชม เฮือนของทางแม่เฒ่าย้อนกันหลังน้อยๆเนาะพี่น้องลวงนี่ก็ประมาณอยู่2เมตรแล้วก็ลวงนี่ก็ประมาณอยู่3เมตรเนาะพี่น้องเนาะ หลังน้อยๆสิแหละ
พูดเลย
มื้อนี้นายบ้านเพิ่นบ่อยู่เนาะ
พูดเลย
คันนายบ้านเพิ่นอยู่ก็พอสิลมเรื่องสองแปลงหอแปลงเฮือนให้เพิ่นได้อยู่แต่ว่าทางนายบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่พี่น้อง เนาะ ข้าพเจ้าก็ คิดอยู่เนาะพี่น้องเนาะว่าสิแปลงเฮือนหลังใหม่ให้กับเพิ่นน่ะแต่ว่าทางนายบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะ มื้อนี้ก็เลย ได้แต่มอบเครื่องให้เพิ่นพี่น้อง เนาะ โอเคนะท่านผู้ชมก็สำหรับเครื่องของที่เฮานำมามอบให้กับทางแม่เฒ่าอ่อนมื้อนี้ก็มี เท่าที่เห็นเนาะมีปลากระป๋องนี่2แพ็คพี่น้องเนาะ แล้วก็มีหมีนี่3แก๊สแล้วก็ข้าวสารนี่50กิโลเนาะเป่าหนึ่งนี่25กิโลเฮาแบ่งออกเนาะทำอิฐก็เป็นเป่าใหญ่ๆแหละแต่ ขึ้นไปขึ้นมาแล้วโอ้มันหนักคือสภาพเส้นทางนะท่านผู้ชมก็เลยแบ่งเป็น2เป่าเพื่อให้มันสะดวกในการคนในการเคลื่อนย้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีประมาณนี้เนาะแล้วก็มีเงินอีกจำนวน 200,000 กีบเนาะพี่น้องมอบให้ทางแม่เฒ่าเพิ่นรักษาไว้ใส่ในสิ่งที่มันจำเป็น ครับ เนาะ ก็สำหรับ มูลค่าเครื่องที่เฮาเห็นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเนาะ เนาะสำหรับมูลค่าเครื่องเนาะ ปลากระป๋อง2แพ็คนี่แพ็คหนึ่งเดี๋ยวนี้ราคาขึ้นเนาะพี่น้องแพ็คหนึ่ง 62,000 กีบแล้วก็มียำๆหั่น1มัด มัดหนึ่งตัวนี้บ่ขึ้นมา 50,000 กีบคือเก่าแล้วก็มีข้าวสารหั่น50โลโล 7,000 กีบก็ 350,000 แล้วก็รวมทั้งหมดเนาะเฉพาะของค่าเครื่องที่เราเห็นอยู่นี่แหละก็คือ 624,000 กีบพี่น้อง แล้วก็มีเงิน 200,000 ที่เรามอบให้ทางแม่เฒ่าติกี้หั่น 200,000 เนาะรวมก็เป็นอยู่ 800,000 กับอีก 24,000 กีบพี่น้องแล้วก็สำหรับผู้ใจบุญที่เป็นคนออกเงินในการซื้อเครื่องซื้อของมาให้กับทางแม่เฒ่านี่เป็นผู้ใจบุญจากทาง USA เพิ่นให้ออกนามในนามของหน้าบุญธรรมนะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดก็คือ 800,000 กับอีก 24,000 กีบเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆแล้วก็มาเท่า จุเราเมื่อนำนอมีหยังอยากเว้านำเพิ่นก็เว้าใช้กล่องนี่เป็นครอบระเยื่อมนอ อวยพรนอเราเศรษฐกิจ
เรามือเข้าใจ
ขอบใจ
เข้าใจ
อยู่ดีมีแห้งลูกหลาน
ขอบใจ ช่วยอุ่นมีเสียน
ฮะ
เนี่ยอุ่น
มือนั่นให้แล้ว100,000มื้อนี้ให้อีก200,000 อันมื้อนั้นยังบ่ทันจ่ายติ ตาจ่ายกัน
ใจ
เพิ่นว่าอันที่เฮาให้เพิ่นมื้อนั้นนี่100,000เพิ่นยังบ่ทันได้จ่ายนะพี่น้องว่ามามื้อนั้นเข้าเพิ่นก็ยังน้อยนึงซำนี้เนาะ
ใจพามือโจใจ
<laughs>
เห็นแล้วเซ็งอยู่ คือหมดสู
รักษาดีๆเนอะ แล้วก็อันจุนี่นี่แม่เฒ่าก็ดีกินเด้
เปื้อ
กิน อันนี้ดู
เฮียงเปื้อ
เคยกินดิ <laughs> ตะกี้เขาถามเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะก็อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ตะกี้ถามนี่เคยกินบ่บ่เคยกินเคยกินแต่ผักแต่หนอจังพี่น้อง
สาวเปื้อมาพี่
มื้อเนี่ยกินแล้วจึงมาเท่าดู
โอ้เปื้อปัง
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นกินหนออ่อนก้อนเปอะเบิ่นเบ้ เปอะตะปังอันนี้
ลูก
<laughs> โลด จุเบิ่มมา ก้อนจุเบิ่มมา แทงจะกะเมอ
อยากงูปลง
<laughs>
ไปจำไปรุง
ฮะ
ผ้าไปจำ
ฮะ
ไปรุงมา
ไปรุงมา
ฮัลโหล คำเชื่อลุย
โอ้โถเนาะท่านผู้ชม ก็มื้อนี้เนาะถ้าหากว่าเฮาบ่มานี่เพิ่นก็อาจสิบ่ได้กินข้าวเลยแหละ เพราะว่ามื้อเช้านี่บ่ได้นึ่งข้าวเนาะ
มันละกองเอ็ด
ฮะ แปด
มาเจ้า
โอ้เนาะท่านผู้ชมนี่ เข่าของเพิ่นพี่น้องอันที่เพิ่นเจ้ามานี่เนี่ย เนาะ เหลือแต่เท่านี้ เนาะ เข่ามื้อนี้เหลือแต่เท่านี้พี่น้องนี่ เจ้าก็บ่แม่นเจ้าดีเจ้างามเจ้าเป็นตาแซ่บตาล้ำหยังเนาะเจ้าไฟไหม้อีกพี่น้องเพราะว่า เพิ่นบ่มีหม้อนะ หม้อก็เป็นหม้อที่ว่าค้างกับไฟอันนั้นเฮา
เฮาเปื้อ
ฮะ
เฮาเปื้อ
ก้อนเปื้อโฮด เปื้อโฮดกี่เปื้อมาเท่าเปื้อเนอะ
เฮาเปื้อ
เปื้อเป็นมื้อ
ถ้ามาไอ้กินบ่กินแล้ว
เนาะที่กี้เฮาก็ลองยอกเพิ่นเบิ่งพี่น้องว่า เฮาอยากกินข้าว เฮายังบ่ทันได้กินข้าวแต่มื้อเช้าแล้วก็เพิ่นก็เอาข้าวโตที่เพิ่น หุงบ่ไว้เนาะจักว่าสิเอิ้นเนาะในบ้านของบ่าวดำนี่เอิ้นเจ้านะพี่น้องเอาข้าวตัวนั้นน่ะมาให้ทางบ่าวดำว่าให้เฮากินให้เฮาบ่ได้กินข้าวมาแต่มื้อเช้าเพิ่นก็เลยเอาข้าวโตที่เพิ่นหุงปะอะไรมาให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็ยอกเพิ่นซื่อๆพี่น้อง <laughs> เพิ่นเอามาให้แท้เนาะ กะสิประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญหลายๆโดยเฉพาะก็คือทางหน้าบุญธรรมเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเจริญก้าวหน้าในทุกหน้าที่เวียกงานเนาะบ่ว่าสิคิดสิ่งใดกระทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงและที่สำคัญสำคัญเนาะขอให้ถึกรางวัลที่1 7โต8โตก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนั้น เดี๋ยวเฮาไปครอบครัวใหม่ต่อเนาะพี่น้อง